สวัสดีครับเพื่อนๆพี่ๆนะครับก็มาพบกันนะครับกับผมเก่งพรพ่อโสธรนะครับผมก็จะมาพาเพื่อนๆพี่ๆนะครับเนาะ มาชมพระสองพระนะครับพูดคุยกันเรื่องพระนะครับ กันเช่นเคยนะครับเนาะก็วันนี้นะครับมาชมมาส่องนะครับ เป็นของดีที่ผมเพิ่งได้มาใหม่อีกชิ้นหนึ่งนะครับเนาะเป็นแหวนพิรอดนะครับ หลวงปู่ยิ้มวัดหนองบัวนะเพื่อนๆพี่ๆนะครับดูนะครับ ดูลักนะพี่นะดูลักเก่าๆเดิมๆกันเลยนะครับดูนะครับความคลาสสิกนี่ นี่นะครับ นะครับดูนะครับสายสิญจน์นะครับสายสิญจน์พันแล้วก็ลงรักนะนะครับ นี่นะครับ เก่าๆเดิมๆกันเลยนะครับก็นะครับเนาะเป็นแหวนพิรอดของท่านนะครับเนาะไม่ใช่แหวนหมวกเจ๊กแหวนเจ็ดยอดอะไรนะครับเป็นแหวนพิรอดเพราะเห็นไหมครับ การสานเงื่อนพิรอดนะครับเป็นอุปเทศนะครับเนาะให้รอดปลอดภัยนะครับผมเห็นไหมครับ เป็นแหวนพิรอดของท่านนะครับแล้วก็แล้วก็นะครับมาดูรักนะเห็นไหมครับ นี่นะ นะครับดูรักใกล้ๆนะครับเดี๋ยวเราไปลงกล้องส่องอีกทีนะครับผมนะ นี่นะครับ ก็แหวนท่านนะครับมีทั้งสร้างแบบผ้าดิบนะครับผ้าดิบห่อศพนะครับผ้าบางสกุลนะครับกับกระดาษสานะครับเนาะ นะครับชิ้นนี้ผมดูเป็นกระดาษสานะดูนะครับดูความเก่าของกระดาษสานะ พี่ๆนะครับดูนะครับเนาะกระดาษสาลงอักขระแล้วก็มาม้วนๆม้วนๆแล้วก็เอาสายสิญจน์นะครับเนาะ แล้วก็เอาสายสิญจน์เอาสายสิญจน์นะครับเนาะนี่ นะครับ แล้วก็นะครับ เอาเนื้อหามวลสารที่แบบสร้างพระปิตาท่านนะครับเนาะมาคุกกะลักนะครับมาคุก มาคุกที่แหวนก่อนแล้วก็ก่อนไปจุ่มลักนะนะครับดูนะครับเนาะ นี่นะครับ ชิ้นนี้ดูนะครับจุดที่ผมชอบอีกอย่างนะครับดูทองนะเห็นไหมครับทองเก่านะครับเนาะ พอเขาสร้างเสร็จนะครับเขาจะโยนเข้ากองไฟนะครับเนาะคือไม่ไหม้อะนะครับคือไม่ไหม้ไฟคือใช้ได้นะครับแล้วเขาก็ออกมา แล้วก็ส่วนมากจะปิดทองนะครับเนาะหลังจากที่โยนเข้ากองไฟแล้วนะครับ เห็นไหมครับแล้วทองเนี่ยเพื่อนพี่เพื่อนพี่นะครับดูดีๆนะครับเดี๋ยวลงกล้องอีกทีนะครับดูดีๆนะครับเนาะ ทองออกเลยไหมครับแผ่นๆหนาๆเนี่ยเหมือนทอง เหมือนทองพระแก้บนนะครับยุคร้อนหนึ่งนะครับแล้วยุคเก่าเห็นไหมครับนะเห็นไหมครับ หนาๆจะออกเนี่ยนะครับเนาะ ทองทองใหม่มันจะออกเหลืองๆนะครับทองเก่ามันจะออกส้มๆนะครับนะเหมือน เหมือนพระแก้บนนะนะที่เราจะเจอกันนะครับเนาะเห็นไหมครับพระรัตนะแก้บนนะครับผมนะนี่ นะครับผมนะแล้วก็มาดูแนวทางการเล่นหากันก่อนนะครับ งดงามครับคลาสสิกนะครับดูสายทรงสายสิญจน์ดูลักนะครับนะ กระดาษสาเก่านะครับเนาะ นี่ดูความเก่าแล้วกันนะครับเห็นไหมครับ มีผงต่างๆนะนะครับที่ที่ผมบอกนะครับผงวิเศษนะครับผมนะเดี๋ยว เช่นเคยนะครับเรามาดูแนวทางการเล่นหากันนะครับผมนี่ ก็นะครับนี่ นะ ไปไหน นี่นะครับแหวนพิรอดท่านจะเป็นอย่างนี้นะเพื่อนๆพี่นะข้างบนจะเป็นแบบถักเงื่อนพิรอดนะครับเนาะ นี่นะครับแหวนท่านจะมีเนี่ยนะครับเจ็ดยอดนะครับตรงหมวกเจ๊กเนี่ยครับเจ็ดอะไรเนี่ยครับก็จะมีชื่อเรื่องเขานะครับแหวนพิรอดจะเป็น เนี่ยนะครับเห็นไหมครับจะเป็นเงื่อนพิรอดนะนะครับ นี่นะครับจะเป็น คือเป็นอุปเทศการใช้ชนิดหนึ่งนะครับเห็นไหมครับ ทรงหมวกเจ๊กอะไรของท่านนะครับมีหลายแบบนะพี่นะครับแต่เป็นพิรอดก็จะเป็นพิรอดไป นะครับผมที่ที่ผมบอกกล่าวกันไปนะนี่นะเนาะประมาณนี้นะครับเห็นไหมครับ เนี่ยพิรอดนะครับเนาะนี่ แล้วก็เห็นไหมครับพิรอดนะครับ ถักถักกันเหมือนไอเหมือนแหวนตะกร้อนะพี่นะครับเนาะเหมือนประมาณนั้นนะครับเนาะมันจะเป็นอุปเทศนะครับ เป็นพิรอดสมัยก่อนนะครับเนาะ เหมือนพิรอดแขนของครูบาอาจารย์หลายๆท่านนะครับที่ที่เขาสร้างนะครับผมนะ อึ๊บมานะครับ ก็นะครับเดี๋ยว คือ คือจริงๆนะอยากจะเล่าให้ฟังว่านะครับของท่านมีแบบ นี่นะครับเราเอา เอากรรมวิธีการสร้างแล้วกันพี่นะครับจะได้แบบ สไตล์ผมนะครับเราสะสมเพราะศรัทธานะครับเราศรัทธาก่อนนะครับเราอย่างอื่นนะครับไม่ใช่สะสมเพราะราคา ไม่ใช่สายผมนะครับเนาะสะสม เพราะศรัทธาก่อนนะครับเนาะก็นะครับเนาะ หลวงปู่ยิ้มนะครับท่านสร้างขึ้นด้วยพิธีการที่เข้มขลังนะครับเนาะโดยการนำแบบผ้าบางสกุลหรือกระดาษสานะครับที่ท่านเสกและลงขละนะครับมาเป็นเวลานานนำมาพันเป็นแหวนนะครับเนาะ แล้วก็บริกรรมคาถานะครับร้อยแปดจบนะครับแล้วก็เนี่ยตรงนี้นะครับเนาะ ท่านจึงนำผงวิเศษนะครับที่ที่ทำพระปิตาท่านแหละนะครับนะไม้ไก่กุ๊กนะครับเมื่อฤดูผสมพันธุ์ประมาณช่วงตะวันขึ้นนะครับเนาะ ก็คือมีเมตตานั่นแหละนะครับเนาะ นำไม้ไก่กุ๊กนะครับมาบดผสมผงพุทธคุณไข่โบสถ์ไข่เสมานะครับข้าวไหว้พระพุทธดอกไม้ไหว้พระพุทธดินกลางแม่น้ำนะครับ ดินลังต่อแตนลังหมาล่านะครับ อะไรลังหมาล่านะครับที่เกาะที่เสียน ที่เสียนพระพุทธรูปเหมือนเออเหมือนลังเหมือนลังต่อแตนนะที่เกาะที่เสียนพระพุทธรูปนะครับเนาะทำไมเขาเรียกลังหมาล่านะครับเนาะประมาณนี้นะพี่นะเขาเขาเขียนมาอย่างนี้นะครับเนาะ จนครบตามตำราโบราณนะครับเนาะขาดอย่างหนึ่งได้อย่างหนึ่งไม่ได้นะครับเนาะ นะครับก็นะครับท่านทำเสร็จนะครับ ก็นำผงทั้งหมดนะครับมาคลุกลักนะนะครับแล้วก็พอก นะครับมาคลุกลักเสร็จแล้วก็พอกเข้าไปกับตัวแหวนเห็นไหมครับนะพอกเข้าไปแล้วก็ไปจุ่มลักนะครับปลุกเสกเจ็ดวันเจ็ดคืนนะครับ เมื่อปลุกเสกเสร็จจะโยนเข้ากองไฟนะครับหากแหวนไม่ไหม้ไฟนะครับเป็นอันใช้ได้นะครับนี่ดูนะครับผมนะ วิธีการสร้างของท่านนั่นเองนะครับนี่ นะครับตะกรุดของหลวงปู่ยิ้มก็นะครับดูไม่มีนะจะแนะนำนิดนึงนะครับเนาะเห็นไหมครับ จะเป็นเนี่ยท่านจะนำสายสิญจน์อย่างเงี้ยนะครับมามามาพันอย่างนี้แหละนะครับตะกรุดหลวงปู่ยิ้มท่านนะครับท่านจะชอบเชือกสายสิญจน์นะครับ เห็นไหมครับแล้วก็จุ่มรักนะครับ นี่นะครับผม คล้ายๆหลวงพ่อปานคลองด่านนะครับตะกรุดท่านก็เชือกสายสิญจน์เหมือนกันนะครับเนาะ นะครับ ต่างกันแค่สิญจน์นะครับเนาะนิดหน่อยนะครับผมนะอึ๊บมา มาลงกล้องส่องกันนะครับผมนะ ก็เออนะเพื่อนๆนะเอาสักนิดหนึ่งนะครับ ก็ ก็เมื่อวานนะครับ มีเพื่อนๆพี่ท่านหนึ่งนะคอมเมนต์มานะครับ เรื่อง คือเขาก็แนะนำนั่นแหละนะครับนะว่า เขาอยากให้ผมอะพูดแบบ พูดราคาพระไปด้วยนะครับ เนี่ยนะเม้นเม้นอันนี้นะครับ คือพาชมพระแล้วก็แบบบอก คือบอกราคาพระไปด้วยนะครับนะ คือถ้าคนที่ติดตามผมมาตลอดนะครับ จะรู้ว่านะครับเนาะผมบอกตลอดนะครับ แล้วผมเชื่อ ผมเชื่อแล้วผมบอกตลอดนะครับ ว่าราคากลางพระเครื่องไม่มีจริงนะนะครับ นะครับ แล้วจะแล้วจะให้คนอย่างผมที่บอกราคากลางพระเครื่องคือไม่มีจริงมานั่งบอกราคานะครับ ผมดูมัน มันดูย้อนแย้งนะครับ มันดูปากว่าตาขยิบอ่ะคุณไม่คือเข้าใจผมไหมนะครับเอาทำไมผมถึงว่าราคากลางพระเครื่องมันไม่มีจริงนะครับ เอาง่ายๆเพื่อนๆพี่ไปดูนะครับ คนที่ บอกว่าราคากลางพระเครื่องมาสิจะบัตรพร้อมราคากลางจะบอกราคากลางให้อย่างนั้นอย่างนี้ทำไมเขาถึงต้องประมูลพระล่ะ ถูกไหมครับ ถ้ามีราคากลางจริงมันก็ต้องเหมือนทอง เข้าไปร้านไหนมันก็ได้ราคานั้น ถูกไหมครับ ทองสามหมื่นเข้าไปขายที่ในซอยปากซอยบ้านเพื่อนๆพี่อ่ะยันเยาวราชแม่งก็ได้สามหมื่นผมพูดถูกไหม นะครับ ขอให้มันเป็นทองแท้ ถูกไหมครับ ขายหน้าปากซอยบ้านยันเยาวราชแม่งก็ได้สามหมื่นนะครับ ถูกไหมครับ พระเครื่องอ่ะเพื่อนๆพี่ลองไปขาย เอารุ่นที่เพื่อนๆพี่คิดว่ามีราคากลางอะนะ คือมั่นใจราคากลางมันสุดยอดมาก ลองขายหน้าปากซอยบ้านตัวเองนะครับ ยันไปถึงพันทิปเลย แล้วดูดิ จะได้ราคาเดียวกันไหม เพราะเผื่อบางร้านไม่ซื้อด้วย ผมพูดถูกไหมนะครับ เพราะมันมีอะไรที่ มันมีองค์ประกอบหลายอย่างอ่ะเพื่อนๆพี่ที่ที่ผมจะแนะนำนะครับ คนขนาดคนที่บอกว่าราคากลางราคากลางเขายังประมูลพระเลยทำไมต้องประมูลอ่ะ ถ้ามีราคากลางมันต้องเหมือนทองดิ ไปขายร้านไหนมันก็ต้องได้เหมือนกันดิ ยันปากซอยบ้านยันยันเยาวราชเลยอ่ะมันก็ต้องได้ราคาเนี้ยสามหมื่นถูกไหมครับ นะครับพระเครื่องถ้ามันมีราคากลางนะครับ เอารุ่นที่พี่คิดว่ามันคือแม่นคือมั่นใจในราคาเนี้ยลองขายตั้งแต่ปากซอยบ้านตัวเองนะครับ ยันถึงพันทิปเลยนะครับ ดูสิจะจะมีให้ จะมีให้ราคาเท่าเท่าคือเท่ากันไหมผมท้าให้เลยบางร้านก็ไม่ซื้อ นะครับ แต่ทองแท้ผมท้าเลย ปากซอยบ้านยันยันเยาวราชมันซื้อทุกร้านเขาซื้อทุกร้านนั่นแหละ ขอให้แท้ถูกไหมครับ แต่พระเครื่องมันมันไม่มีราคากลางไงที่ผมพูดตลอดนะครับเอาแล้วทำไม ทำไมเขาถึงบอกมีราคากลางนะครับ มันเป็นคำพูดโฆษณาชวนเชื่อ นะครับ ผมสะสมพระเพราะศรัทธาผมไม่ได้ดูราคา ผมไม่ได้ผมไม่ได้ซีเรียสนะผมพูดไปเอ๊ะ ผมไม่ได้แบบ คือผมเก็บเขาเก็บคนเขาเก็บเพราะศรัทธามันมีอยู่แล้วนะครับ แต่ความพูดโฆษณาชวนเชื่อเพื่อที่ จะให้กลุ่มที่ที่เขาแบบเขาลงทุนกับ สิ่งต่างๆอสังหาทองเงี้ยมาเหลียวมองดูพวกนี้บ้างไงพี่นะแบบว่าเอ้ยมันมีราคากลางนะนะครับ เก็บไว้ราคามันขึ้นนะนะครับเนาะถูกไหมครับ คือมันจะเป็นกลุ่มนี้มันเป็นโฆษณาชวนเชื่อนะพี่นะแต่แล้วผมก็เชื่อว่ามันไม่มีราคากลางแล้วจะมาให้นั่ง ให้ผมนั่งบอกว่ามันราคานี้นะอย่างนี้ผม คือมันไม่ใช่วิสัยของผมนะครับเนาะถ้าไปราคาก็ต้องไปช่องอื่นนะ <laughs> นี่เอาง่ายๆแค่นี้แหละนะครับผมก็ ชัดเจนในสิ่งที่ผมทำแล้วผมก็ก็บอกกล่าวกันนะครับผมก็ตอบพี่กลับไปแล้วนะครับนะก็บอก เพื่อนพี่ท่านอื่นด้วยนะครับเนาะที่ ที่แบบอาจจะเพิ่งเข้ามาใหม่นะครับผมนะมานะครับ ก็ดูนะครับเนาะเป็นนะครับนี่ เป็นแหวนพิรอดนะครับหลวงปู่ยิ้มวัดหนองบัวนะครับองค์เอชิ้นนี้เป็นกระดาษสานะพี่นะ ดูความเก่าของกระดาษสาแล้วกันนะนะครับ นี่นะนะครับ เดี๋ยวไม่ค่อยซูมนะ ดูนะเห็นไหมครับความเก่าของกระดาษสานะพี่นะ นี่นะครับ แล้วก็ดูลักนะครับพันสายสิญจน์นะครับเนาะใช้กระดาษสาก่อนแล้วก็เอาสายสิญจน์นะครับเอาสายสิญจน์มาพันนะครับแล้วก็ลงลักนะครับ แล้วก็มีของวิเศษที่ผมเล่าให้ฟังนะครับเนาะนี่ จะ เป็นพวกเอามาคุกลักนะครับแล้วก็พอกเข้าไปก่อนนะครับแล้วก็ไปจุ่มลักอีกทีหนึ่งนะครับผมเห็นไหมครับ เนี่ยนะครับแล้วก็พอเสร็จอะไรเสร็จก็โยนเข้ากองไฟนะครับ ถ้าไม่ไหม้ก็คือไม่ไหม้ไฟนะครับก็ใช้ได้นะเห็นไหมครับนะพวกของวิเศษนะครับ เนี่ยนะครับดูกระดาษสานะพี่นะดู เก่าๆเดิมๆแห้งๆกันเลยนะนะครับ แล้วก็ลักนะนะครับ นี่นะครับเนาะลักนะพี่นะครับเนาะเนี่ยนะครับเป็นองค์ครูได้นะครับเราไปดูตะกรุดนะครับเป็นลักอย่างเงี้ยนะพี่นะครับ นะครับลัก ลักมันไม่จำเป็นต้องแตกต้องแห้งนะนะครับมันก็เป็นธรรมชาติของลักนะครับมันจะมีความชื้น เพื่อที่เขาจะเอารักษาสิ่งที่เขาลงรักนะครับไม่ว่าจะเป็นเชือกเป็นพระนะพี่นะ เนี่ยมันเป็นธรรมชาติลักนะครับเนาะ ดูนะครับเนี่ย นะครับมีผงนะครับเนาะมีลักนะครับ นี่นะครับก็ชิ้นนี้มีธรรมชาติการใช้นะครับนะครับ ของดีนะก็ต้องผ่านการใช้นะครับผมนะ แล้วก็นะครับเนี่ยที่ผมจะบอกนะทองนะนะครับ ดูนะครับเห็นไหมครับพอโยนเข้าไฟนะครับพอ ไม่ไหม้ไฟก็เอามาแปะทองอีกทีนะครับเห็นไหมครับทองเก่าเหมือนพระแก้บนนะครับ ทองเก่าจะออกหนาๆอย่างเงี้ยนี่นะวันนาส้มๆนะครับเนี่ยนะครับ นะ ก็คือนะครับเห็นสิ่งต่างๆนะครับความเก่าต่างๆที่ที่มัน ในยุคก่อนนะครับเราเอามาเปรียบเทียบได้นะครับเนาะมันเป็น มันเป็นสิ่งที่ที่เราดูได้นะครับเนาะนะครับ ที่เราศึกษาได้นะครับเนาะไม่ใช่จะเฮ้ย มันแท้เพราะไอ้นั่นบอกไว้เฮ้ย มันไม่ดีเพราะไอ้นี่บอกไว้เฮ้ยอะไรอย่างนี้นะครับเนาะเป็น เล่นพระนะครับถ้าอาศัยตัวเองเยอะๆมันจะมีความสนุกนะครับมันจะมีความสุข มากกว่าคนอื่นบอกนะครับอันนี้คือความหมายของผมแล้วกันนะครับไม่มีไม่มีนะครับ ดูทองนะครับเห็นไหมครับ ทองอย่างเงี้ยนะครับพระแก้บนเก่านะครับพระรัตนะนั่นเองนะครับผมนะนี่ดูดูลักอีกทีนะครับผมนะ ก็มีทองปิดแปะปลายนะครับปะปลายนะครับเนาะ ดูรักนะครับอึ๊บ เชือกสายสิญจน์นะครับ หลวงปู่ยิ้มตะกรุดท่านก็นะครับสายสิญจน์อย่างนี้แหละนะครับแล้วก็สายสิญจน์อีกท่านหนึ่งเก่าๆก็หลวงพ่อปานนะครับของด่านนะครับ จะชอบเอาสายสิญจน์มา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 พันนะครับแล้วก็ จุ่มรักนะครับผมดูรักนะ นี่นะครับ รักเก่ามันจะชื้นนะครับมันเหมือนมันผสมมีส่วนผสมของยางไม้นะครับยางไม้มันก็ ก็เราเห็นเห็นกันนั่นแหละนะครับต้นไม้เก่าตามป่าตามวัดเก่าเห็นไหมครับ วัดโบราณพวกวัดป่านะครับที่จะมีต้นไม้ใหญ่ๆนะครับไปดูนะครับมันจะมีรัก จะมียางไม้อะไรเงี้ยที่ที่บางทียางไม้ตะเคียนอะไรอย่างนี้นะครับมันจะเป็นอย่างนั้นแหละนะครับ มันจะออกชื้นๆมันๆนะนะครับมันจะไม่แห้งนะนะ ไอ้แห้งนั่นนะอบนะครับอบแล้วก็หลอกตาเราว่าเก่าแต่จริงๆมันไม่เก่านะครับ มันเร่งนะนี่นะมันเร่งทำไปทำปฏิกิริยาเร่งให้ให้มันดูเก่านะครับ เร่งให้น้ำมันออกให้น้ำข้างในมันออกให้ความชื้นมันออกนะครับแล้วก็ มาแบบมาแหกตาเรานะนี่นะมาหลอกเรานะครับผมนะ ก็เดี๋ยวเดี๋ยวนะครับผมมีลัก ที่ว่าลักสนามเดี๋ยวผมให้ดูอีกทีนะที่ผมโดนมาแล้วกันนะครับ อึ๊บ เพื่อนพี่หลายคนก็อาจจะเคยเห็นแล้วนะครับสำหรับเพื่อนพี่ที่ที่เข้ามาใหม่แล้วกันนะครับเนี่ย ที่ผมเคยโดนมานะครับนะผมเอาไปเลี่ยมเองแหละนะ <laughs> ก็เราไม่รู้นะนะครับเราไม่รู้เราโดนมาแล้วก็ไม่อายนะนะครับ เราก็เอาเก็บเป็นองค์ครูแนะนำคนอื่นได้นะเห็นไหมครับนะ ลักษณะมันจะแห้งนะมีนะเพราะมันอบนะครับอบให้ นี่นะ เห็นไหมครับมันอบให้ ให้ความแห้งมันออกนะนะครับมันก็จะเป็นเนี่ยนะครับเห็นไหมครับมันจะแห้งนะนะครับ เนี่ยใครไม่รู้ก็อู้เก่าเก่านะครับเห็นคราบเคยอะไรอย่างเงี้ยนะครับมันก็ ทำให้เก่ามันก็ไว้แหกตาเรานั่นแหละนี่เห็นไหมครับดูความมันดูความชื้นกับความแห้งนะครับ เนี่ยนะครับเนาะ เขาลงรักอะถามใจตัวเองนะครับเนาะ คำสอนพระพุทธนะครับมันมีเหตุและผลนะครับไม่มีนะเขาลงรักผมถามใจเป็นพี่นะครับเขาลงรักไว้เพื่ออะไรนะครับ ใช่ไหมครับความหมายมันก็บอกในตัวเองอยู่แล้ว ลงรักเพื่อรักษาสภาพ เชือกพระ หรือสิ่งที่เขาจะรักษานั่นแหละนะครับ ไม่ให้แบบมันขาดมันยุ่ยนะครับลงรักอย่างเงี้ยนะครับมันก็ถึงต้องมีความมันรักษา เนี่ยรักษาเชือกรักษาอะไรที่ที่ลงรักนะนะครับแล้วมันก็จะมีความมันอย่างนี้นะครับนะถ้าแห้งๆอย่างเงี้ยนะครับมันมันรักษาอะไรอะพี่ดูมันแตกใช่ไหมครับนะเนี่ย เนี่ยมันแตกอะมันตัวเองมันยังรักษาไม่ได้เลยมันจะไปรักษาใครเห็นไหมครับนะมันอบจนแตกอะนะครับนะดูนะครับ นะ คุณพี่นะครับก็ประมาณนี้นะครับผมนะ ก็โอเคนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับก็ขอบคุณเพื่อนๆพี่เช่นเคยนะครับที่แวะรับชมแล้วก็ ใครที่เข้ามาใหม่นะครับก็ช่วยกดติดตามกดไลค์กดแชร์นะครับเนาะ ช่องให้ผมกันด้วยแล้วกันนะครับนะขอบคุณครับ สวัสดีครับ